นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะยัญจะโข ทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิตา ทีฆรตังหิตายสถานะโสอุปกัปปติโส ญาติธัมโมติ ณ วโรโอกาส วันนี้ เป็นวันภาวนา ออกพรรษา หลังจากพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ได้กล่าวคำว่าอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตวาสังวัสสังอุเปมิ แปลว่าข้าพเจ้านั้นจะขอจำพรรษาอยู่ในอาวาสนี้ตลอด3 เดือน ไตรมาส และญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลแปด ในพรรษานี้ก็หมดสิ้นไป เมื่อมันหมดสิ้นไปนั้นอาตมาก็มาคิดว่าโอ้ยคนเรานี่หนอ ถูกพระอาทิตย์ถูกพระจันทร์ถูกวันถูกคืนทำให้เราตายไปทุกวันเราตายไปทุกวัน แม้เราจะยังไม่ตายจริงยังไม่หมดลมหายใจ แต่ชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องตาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องตาย จนกว่าความตายนั้น จะทำให้เราหมดลมหายใจ เหมือนกับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญถือศีลรักษาองค์อุโบสถศีลนั้น วันนี้ก็เป็นวันพระสุดท้าย ของพวกเรา ก็เปรียบเหมือนพวกเรานั้น ได้เกิดมาแล้วญาติโยมได้เดินทางมา มีทั้งความสุข มีทั้งความทุกข์ปะปนกันไปในชีวิต ผลสุดท้ายก็ดับสลายไปในที่สุด ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ อยู่ด้วยอำนาจแห่งทานศีลภาวนา ถ้าญาติโยมคนไหนไม่ทิ้งทานศีลภาวนา เมื่อเราหมดลมหายใจลงไปแล้ว สิ่งที่เราจะได้ไปนั้น ก็คือสวรรค์ชั้นฟ้า เหมือนเทศทุกวันว่า พบมนุษย์เท่านั้น ที่จะสร้างบุญกุศลได้ แม้จะไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นนางฟ้าไปเกิดเป็นพรหม ก็ไม่สามารถที่จะสร้างบุญกุศลได้ เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงต้องลงมาจุติเป็นมนุษย์ ก็เพื่อสร้างบุญกุศลนี่แหละ เมื่อพระองค์สร้างบุญกุศลเข้าถึงนิพพานแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นคน เราก็เป็นคนเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นคนเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลาย พวกเราก็สามารถ ที่จะเดินทางเข้าสู่ความหลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดสุขทุกข์อยู่อย่างนี้ วันนี้อุปมาอุปไมยเหมือนว่าเราเดินถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เมื่อเราถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราจงอย่าถอยหลังกลับไป จงเดินมุ่งหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์เพราะเราไม่ได้รู้เลยว่า ในปีหน้านั้นเราจะได้มาเจอกันอีกหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้หมดไปแล้วหนึ่งพรรษา และพรุ่งนี้ก็ตักบาตรเทโวโรหณะ แล้วก็ฉลองพระซึ่งเป็นประเพณีเก่าตั้งแต่ดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งหลายวัดตอนนี้ก็ละทิ้งตรงนี้ไป แต่วัดของเรานั้นยังอนุรักษ์ความเป็นไทย คือการฉลองพระหมดวัด จำนวนประมาณเณรพระเป็น40หรือ39ก็ไม่รู้เผื่อเอาไปซื้อหวย39เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจฟังแล้วก็ฟังให้ดีเมื่อฟังดีอาจจะถูกหวยพูดไปมากก็กลัวโยมจะรำคาญเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเอวังด้วยประการฉะนี้